โอ้ คว่ำให้คุณย่าละอองดูเหรอ โอ้ เอาหันหน้ามาหน่อย เป็นไง หันหน้ามาหน่อยเร็ว <laughs> ยิ้ม ยิ้ม สมบูรณ์แบบครับ วันนี้คว่ำไปประมาณ 10 ครั้งแล้ว นี่
แต่ตอนเย็นนี่คว่ำบ่อยค่ะ
ตอนเย็นคว่ำบ่อยครับ คุณย่าครับ
วางลงปุ๊บคว่ำเลย
อาต้าครับ ทักทายด้วยการยิ้มหน่อยเร็ว นี่ <laughs> เป็นหนักกล้อง
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
นี่ <laughs> โอเคครับ โอ้ เก่งจังเลย
นี่กระดกดาก
กระดกดากว่ะ กระดกดาก นี่ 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 เหาะ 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 นี่ เหาะก็เปลี่ยน
นี่
นี่ เหาะแล้วครับ เหาะแล้วครับ เอาค้ำ เอายิ้ม ยิ้มอีกครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง ยิ้มอีกครั้งหนึ่งแล้ว ยิ้มอีกครั้งหนึ่งแล้ว นี่ นี่
หัวเราะ